ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพรีวิวเกี่ยวกับขนม เดลี่แซนด์วิชนะครับ ขนมปังแซนด์วิช มันเป็นไส้ทูน่ามายองเนสนะครับ ก็จะมี โอเมก้า 3 อยู่ด้วยนะครับ ก็คนไหนที่ กินแซนด์วิชนี้ก็จะได้คุณค่าทางทะเลนะครับ เป็นบริษัทของ President นะเบเกอรี่จำกัดมหาชน นะครับ ก็จะมี ส่วนละเอียดก็จะมีแป้งสาลีนะครับ ก็ปลาทูน่ามายองเนส แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ น้ำมันพืชเนยผสม แล้วก็ยีสต์ แล้วก็หลายหลายอย่างนะครับ ก็สามารถจะหาซื้อได้นะครับ ก็ประมาณ 12 บาทเองนะครับนะหาซื้อได้เป็น ไม่ได้กินข้าวก็กินขนมไปก่อนนะครับ แต่ที่จริงกินข้าวดีกว่านะครับครบอาหารมีผักผลไม้มีทุกอย่างนะแต่นี่ก็คือ ยังขาด ผักอยู่นะครับ ผักไม่มีนะเราก็สามารถ ท้องว่างก็สามารถหาซื้อทานได้นะครับ ก็คือเก็บไว้ที่แห้งนะครับ หรือว่าเย็นก็ได้นะครับ ก็ปลอดภัยจากพวกแมลงสัตว์ต่างๆครับ ไม่ก็ควรหลีกเลี่ยงพวกความร้อนสารเคมีต่างๆนะครับ ก็ สโลแกนของฟาร์มเฮ้าส์คือหอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะครับ วันนี้ผมก็มาพรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเริ่มกินให้ดูก่อน คอย โอเคนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมหอม นะครับ แล้วก็ ลองจิบดู ก็จะมีไส้นะครับ ไส้ปลาทูน่า ให้เรามองเห็นอยู่ แล้วก็ยังมีกลิ่นข้าวปลาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ สามารถหาซื้อทานได้นะครับ งั้นก็ วันนี้ ผม อร่อยไหมปากผม อ่ะ ก็อย่าลืมหาซื้อทานได้ครับที่ร้าน อาหาร ชั้นนำต่างๆ งั้นขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ